ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่34วังหลินเดินเข้าหามันช้าๆเขาสังเกตได้ว่าตอนที่เจ้าขาวน้อยกลับมามันได้นำผลไม้กลับมาด้วยพยัคฆ์มารที่ดีอะไรเช่นนี้เสียสละตัวเองเพื่อเจ้านายเขารู้สึกสนใจเจ้าขาวน้อย แววตาเจ้าขาวยังมีความกลัวแต่มันยืนเบื้องหน้าโจหรี และพยายามปกป้อง โจหรีบอกว่าท่านลุงผลไม้สลายวิญญาณคือสิ่งใดกันแน่หลังเจ้ากินเข้าไปแล้วแม้ว่าวานเอ๋อซึ่งอยู่ในร่างเจ้าจะไม่ตายแต่นางจะอ่อนแออย่างมาก โจหรีก็ตกใจและมองเจ้าขาว เจ้าขาวน้อยงั้นเจ้าไปหาผลไม้นี้มาให้ข้าสินะ นางโยนผลไม้ไปด้านข้างผลไม้ก็กลิ้งลงไปตกสู่เทือกเขาโจหรีบอกว่าท่านลุงอย่าทำร้ายเจ้าขาวนะ วังหลินก็มองโจหรีและพยักหน้าโจหรีก็มองวังหลิน ร่างเบื้องหน้านางดูราวกับคนไม่รู้จักท่านลุงผ่อนคลายเถิดโจหลีรู้ว่าต้องทำอะไรเพื่อให้ท่านและพี่สาวได้มาเจอกันอีกครั้ง ร่างวังหลินก็หยุด เขาคิดเล็กน้อย เวลาอีก2 ปีผ่านไป ในวันนี้ สายหมอกหนาแน่นปะทุจากหลุมยักษ์เข้าสู่สุสานอมตะ สายหมอกสีดำแทงทะลุสู่ยอดฟ้าเปลี่ยนไปเป็นต้นไม้แปลกประหลาดพร้อมใบขนาดยักษ์ รอยสักนับไม่ถ้วนปรากฏบนต้นไม้นั้นขณะลำแสงสีทองปรากฏภายในลำแสงสีทองคือภาพมายากระบี่เหิน5 เล่มขณะที่ลำแสงสีทองปรากฏมันกลายเป็นตาข่ายและปกคลุมต้นไม้เอาไว้ ส่งเสียงหึ่งหึ่งเพื่อกดต้นไม้เอาไว้สำนักของข้าซ่อนตัวมาหลายหมื่นปีแต่ในวันนี้ไม่มีใครหยุดสำนักข้าได้ให้กลับไปยังดาวฟู่เหวินเสียงชราดังมาจากสุสานอมตะ ร่างชายชราเดินออกมาบนล่างไม่ได้มีรอยสัก หากมองใกล้ๆจะมีต้นไม้หนึ่งต้นปรากฏบนหน้าผาก มองใกล้เข้าไปอีกจะเห็นว่ามีใบไม้11 ใบบนนั้นแต่ถ้ามองเข้าไปใกล้ๆแม้มันจะเปิดออกยังไม่สมบูรณ์แต่มันเปิดถึง1 ใน 3 ส่วนแล้ว ชายชราเดินออกมา กระบี่ทั้ง5 เล่มบนท้องฟ้า ส่งเสียง กระบี่2 เล่มออกจากตาข่ายแล้วพุ่งหาชายชรา ชายชราพูดว่าคนรุ่นแรกของแคว้นซูซาคุได้เสียสละตัวเอง พร้อมกับเซียนขั้นเทวระดับกลางถึง9 คนเพื่อสร้างกระบี่5 เล่มนี้ผนึกสำนักละทิ้งอมตะของข้าเป็นเวลาหลายหมื่นปี วันนี้ข้าขอเสียสละตัวเองเพื่อทำสิ่งเดียวกันให้สำนักละทิ้งอมตะเป็นอิสระ จงดูดซับ รอยสักขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นรอยสักนี้ปลดปล่อยกลิ่นอายดั้งเดิมและเริ่มกระจายออกไป กระบี่ทั้งสองเล่มเริ่มสั่นพวกมันพยายามขจัดพลังของรอยสักและถอยกลับมา ดวงตาชราเยือกเย็นเขาโบกมือ เสียงสะเทือนฟ้าสะเทือนดินดังขึ้นรอยสักนับไม่ถ้วนปรากฏ พวกมันประสานกันและกันสร้างเป็นรอยสักที่ดูราวกับสามารถแบ่งแยกสวรรค์ได้ กระบี่ทั้งสองเล่มหยุดและพุ่งเข้าหาชายชรา กระบี่สองเล่มแทงหน้าอกชายชราก่อนเสียงจะดังทั่วดาวเคราะห์พวกมันพยายามหลบหนีแต่ไม่อาจทำได้ ตอนนั้นตาแก่คนนี้ขี้ขลาดตาขาวทำได้เพียงมองเราศิษย์ตายไปต่อหน้าต่อตา แม้ข้าจะมีชีวิตแต่หัวใจข้าตายไปนานแล้วชายชราชี้ไปยังตาข่ายนั้นกระบี่เหินลอยเข้ามาหาอีกสองเล่มแม้พวกมันจะดิ้นรนแต่กลับไร้ประโยชน์เพราะชายชราใช้หน้าอกในการควบคุมนี่มันก็หลายหมื่นปีและเดิมทีข้าควรตายไปแล้วแต่สำนักของข้านับถือว่าเป็นบรรพชนผู้ก่อตั้งพวกเขาดูแลข้าด้วยรอยสักของตัวเอง เพื่อยื้อให้ข้ารอดชีวิต ข้ารอดมาได้เพราะสำนักเป็นบาปต่อสำนักชายชรามองกระบี่เขินเล่มสุดท้ายในตาข่ายเขาสูดหายใจและยื่นมือออกไป กระบี่เล่มสุดท้ายก็ดิ้นรน แต่ดูเหมือนว่ากระบี่ทองไม่มีอำนาจพอจะต้านทานมันพุ่งออกจากตาข่าย และแทงใส่ชายชราชายชราผู้นี้คือกรรมของสำนักเซียนที่ถูกลืมซึ่งสมควรได้รับความตาย วันนี้ ข้าได้ทะลวงผ่านขั้น11ใบ และใบที่12เริ่มออกมาเป็นระดับเหนือกว่าสิ่งที่เราเซียนขั้นเทวะเรียกกันแต่พรสวรรค์ของข้านั้นมันมาถึงขีดจำกัดไปแล้ว ข้าไม่อาจดูดซับพลังได้เต็มที่เพื่อเข้าสู่ขั้นสุดท้ายแท้จริง ข้าเป็นความอัปยศต่อเราบรรพชนและไม่คู่ควรให้คนในสำนักตายเพื่อข้าและข้ารอดชีวิตกระบี่เหินเล่มสุดท้ายพุ่งออกมาแทงใส่ชายชราตรงระหว่างตา ดวงตาชายชราค่อยๆหม่นหมอง ชายชราคนนี้เป็นคนบาปแต่ความตายของข้าจะทำให้สำนักกลับคืนสู่แผ่นดินและทำให้ข้าถูกผนึกเอาไว้ในต้นไม้เซียนอมตะที่ถูกลืมโดยการเสียสละวิญญาณของข้าสำนักข้าจะปรากฏอีกครั้งหนึ่งก่อนเขาจะตายเขาค่อยๆยื่นมือออกไป เสียงดังสะท้อนไปทั่วดาวเคราะห์พร้อมตะข่ายสีทองถูกฉีกขาด ต้นไม้ยักษ์ที่ถูกตาข่ายนั้นห้ามเอาไว้ก็พุ่งทะยานเปรียบเสมือนเสาต้นหนึ่งค้ำสวรรค์ ในเวลาเดียวกันรอยสักนับไม่ถ้วนได้กระจัดกระจายและหายไป ร่างชายชราค่อยๆรวมเข้ากับต้นไม้ยักษ์และจางหายไป ตอนนี้คนของสำนักเซียนที่ถูกลืม ออกจากหลุมทีละคนพวกเขาออกมามากขึ้นมากขึ้น แต่ละคนโค้งคำนับต่อต้นไม้ด้วยความเคารพในเหล่าคนของสำนักเซียนที่ถูกลืมมีสตรีผู้หนึ่งสวมผ้าคลุมหน้าดวงตานั้นสงบเยือกเย็น ข้าหวังว่าท่านจะไม่ได้โกหกข้า ข้าต้องการให้เฉียนเฟิ่งตายโดยไม่มีหลุมฝังศพ50 ลี้ห่างออกไปชายร่างกำยำสวมหมวกฟางมองต้นไม้นั้น ข้าหวังว่าท่านจะไม่โกหกข้า ข้าต้องการ ให้สมาพันธ์สี่สำนักกลับคืนมาข้าเสียงคำรามดังขึ้นจากสุสานอมตะ นี่ไม่ใช่เสียงคำรามจากคนเพียงคนเดียวแต่มาจากถ้ำสำนัก เสียงคำรามเดินผ่านสวงสวรรค์และดังกึกก้อง เสียงคำรามแห่งความโกรธเกรี้ยวดังขึ้นจากถ้ำของจู้เฉียนจือ ซึ่งกำลังบ่มเพาะอยู่ที่ยอดเขาซูซาคุ เสียงคำรามทำให้ถ้ำระเบิดทิ้งไว้เพียงฝุ่นผง จู้เฉียนจือสวมผ้าคลุมยาวสีแดงปรากฏตัว มองไปทางสุสานอมตะ ใบหน้าเขาไม่ค่อยชอบ บัดซบเศษแดนของสำนักละทิ้งอมตะพวกเจ้าร้นหาที่ตายจูเฉียนจือยื่นมือออกไปก้อนเมฆก็รวมกัน ไม่นานนัก ป้ายสิทธิ์สีขาวก็ถูกสร้างขึ้น เขาปรับแต่งมัน และถูกแบ่งออกเป็น2ชิ้นจากนั้นเป็น4และเพิ่มเรื่อยๆ ในนามของซูซาคุรุ่นที่14แคว้นเซียนทั้งหมดสงครามครั้งที่2กับสำนักละทิ้งอมตะได้เริ่มขึ้นแล้วป้ายก้อนเมฆหายไปจากนั้นชายชราที่อยู่ในสำนักหยกสวรรค์แห่งแคว้นซูซาคุ ที่ปิดด่านอยู่ก็ถึงกับลืมตา เขาสวมเสื้อคลุมสีดำผอมบางมาก และมองไปยังสุสานอมตะ หลายสิ่งกำลังเปลี่ยนไป ชายชราผู้นี้คือเซียนขั้นเทวระดับตน ซึ่งทั้งสำนักหยกสวรรค์ต่างเคารพนามว่าชูหยุนเฟย สำนักวิญญาณปัตภีตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของซูซาคุ ถ้ำใต้ดินลึกลงไปมีชายวัยกลางคนนั่งอยู่ ชายผู้นี้ลืมตาตื่น พร้อมกับพูดว่าในที่สุดวันนี้ก็มาถึงข้าไม่อาจเชื่อว่าข้าจะติดอยู่ในนี้สำนักสุดท้ายในซูซาคุคือสำนักเส้นทางอมตะทว่าไม่มีความปั่นป่วนบรรพชนขั้นเทวะของสำนักเส้นทางอมตะลึกลับ มีน้อยคนที่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนหรือหน้าตาเป็นยังไง แคว้นพี่รูสำนักหลอมวิญญาณตุนเทียนลืมตาตื่นแต่เขากลับเยาะเย้ยและหลับตาต่อไป หายนะครั้งนี้บนดาวซูซาคุไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับวังหลินตัวเขาแค่สนใจกับการเผชิญหน้ากับผู้ส่งสารแห่งสวรรค์ซึ่งหลีมู่หวานกำลังจะเกิดใหม่เหลือเวลาอีก2 ปีจนถึงตอนที่หลีมู่หวานจะตื่นขึ้น ใน2 ปีที่ผ่านมาโจหลีใช้เวลาส่วนใหญ่อย่างเงียบราวกับมีม่านกำแพงขนาดยักษ์กั้นนางกับวังหลินตัววังหลินรู้สึกว่าวิญญาณของหลีมู่หวานกำลังจะตื่นขึ้นในร่างกายของนางและชีวิตของโจหลีถูกบังคับให้ค่อยๆหายไป เมื่อไหร่ที่ชีวิตของนางหายไปอย่างสมบูรณ์ ตอนนั้นจะเป็นตอนที่หลีมู่หวานกลืนกินวิญญาณของโจหลีเสร็จสมบูรณ์ทว่าความเร็วการเติบโตทางวิญญาณของหลีมู่หวานได้ชะลอตัวมากขึ้นในปีที่ผ่านมาราวกับว่ามันไม่อยากกินวิญญาณของโจหลี วังหลินรู้ว่าเป็นเพราะหลีมู่หวานฟื้นฟูจิตสำนึกของนางได้แล้ว นางจึงไม่อยากให้เด็กน้อยเสียสละตัวเองเพื่อให้นางตื่นขึ้นนี่คือทางเลือกของนางและไม่ใช่การตัดสินใจของวังหลินเขาใช้พลังปราณตัวเองเพื่อหยุดนางเอาไว้ทำให้วิญญาณเซียนของนางเติบโตต่อไปภายในโจหลีวานเอ๋อข้ารู้ว่าเจ้าไม่อยากกลืนกินเด็กคนนี้เชื่อข้าข้าจะทำเองและไม่ให้นางเป็นอันตรายเมื่อเจ้าตื่นขึ้นเราจะส่งนางกลับไปหาครอบครัว สิ่งที่ข้าต้องการคือวิญญาณเซียนของเจ้าไม่ใช่ร่างเด็กคนนี้ นี่คือคำสัญญาของวังหลินที่ให้แก่หลีมู่หวาน แต่วังหลินโกหกหลีมู่หวานเขาไม่อาจคิดหาหนทางเพื่อปกป้องหลีมู่หวานและทำลายวิญญาณของโจหลีที่ยังอยู่ครบถ้วนได้หากเขาดึงวิญญาณของโจหลีออก และสมีแห่งความตายที่สร้างขึ้นตอนนั้นจะเป็นอันตรายต่อวิญญาณของหลีมู่หวาน แม้วิญญาณของนางจะสามารถทนได้แต่ทว่ามันจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแทบใกล้กับการแตกสลายหลังจากนั้นไม่ช้า เรื่องนี้ยังถือว่าเป็นรอง ขณะวิญญาณโจหลีถอยออกมาผู้ส่งสารแห่งสวรรค์ก็เข้ามาหาด้วย เมื่อไหร่วิญญาณโจหลีเป็นหน้ากากให้วิญญาณเซียนของหลีมู่หวานรอจนกว่านางจะเปิดเผยต่อสวรรค์ในตอนนั้นเมื่อวิญญาณหลีมู่หวานไม่ฟื้นฟูได้เต็มที่ กฎแห่งสวรรค์จะทำให้นางได้รับผลกระทบ แผนเดิมนั้นไม่ใช่แบบนี้วิญญาณเซียนของหลีมู่หวานคาดว่าจะหลอมรวมกับเลือดเนื้อของเด็กทารก การทำแบบนี้จะทำให้วิญญาณของนางเป็นของเด็กทารก ซึ่งทำให้นางรอดพ้นจากกฎแห่งสวรรค์ได้ แต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว นอกจากหลีมู่หวานจะกลืนกินวิญญาณของโจหลีไม่มีอะไรสามารถแก้ปัญหาได้ คำตอบของคำถามนี้สิ้นสุดที่คำว่าความตาย ตัวหวังหลินคิดหาทางออกมา4 ปี ไม่มีข้อสงสัยในใจเขาว่าใครคือคนสำคัญเขาตัดสินใจไว้แล้วว่าจะเสียสละโจหลีเพื่อให้หลีมู่หวานตื่นขึ้นทางเลือกนี้โหดเหี้ยมและเจ็บปวดอย่างมากต่อตัวหวังหลิน ทว่าตัวเขาเป็นสัตว์ประหลาดที่ฝึกเซียนมา500 ปี หลังดิ้นรน4 ปีจิตใจก็แข็งแกร่ง ตัวเขามองโจหลีที่คุ้นคิด และคิดกับตัวเองโจหลีข้าจะไม่ลืมความเมตตาครั้งนี้ข้าจะให้ครอบครัวเจ้าอยู่ดีกินดีไป10 ชั่วอายุคน พวกเขาจะปกครองแคว้นสู่ ราวกับนางได้ยินเสียงของวังหลินร่างกายนางสั่นและหันไปมองเนี่ยพร้อมหยดน้ำตา2 ปีสุดท้ายผ่านคืนอย่างเชื่องช้าวันที่ผู้ส่งสารแห่งสวรรค์จะมาถึงค่อยๆคืบคลานหลังจากมาถึงดวงดาวดวงนี้เขาไม่เคยกลับไปที่ซูซาคุ จึงไม่รู้ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแคว้นซูซาคุแคว้นซูซาคุตอนนี้ปกคลุมไปด้วยไฟแห่งสงครามสำนักละทิ้งอมตะได้เคลื่อนตัวออกมาพร้อมกับเหล่าบรรดาพ่อมดก้าวใบไม้ซึ่งมีอำนาจเทียบเท่ากับเซียนขั้นเทวะและเริ่มการต่อสู้กับแคว้นซูซาคุยังดุเดือดในเวลาเดียวกัน มีข่าวน่าตกใจอีกข่าวหนึ่ง ที่ดาวซูซาคุ ส่วนใหญ่เป็นคำว่าการทรยศ แคว้นเซียนหัวเรือใหญ่หลายแห่ง และเหล่าบรรพชนสำนักต่างๆได้ทรยศแคว้นซูซาคุ เนื่องจากเกิดการทรยศหรือหักหลังหลายกลุ่ม ซึ่งเป็นกุญแจหลักของการต่อสู้ แคว้นซูซาคุจึงถูกบังคับให้ล่าถอยไป ตอนนี้มีข่าวลือหนึ่งกำลังกระจายไปทั่วดาวเคราะห์ นานมากแล้วสำนักละทิ้งอมตะมีวิชาหนึ่ง ใช้การเสียสละสมาชิกของสำนักจำนวนมาก เพื่อทำให้เซียนคนหนึ่งบรรลุถึงระดับที่ต้องการ ในหลายปีนั้นสำนักละทิ้งอมตะได้เปลี่ยนคนจำนวน9คน เพราะพวกเขาไม่ได้มีร่างกายแบบสำนักละทิ้งอมตะจึงไม่ได้ถูกผนึก จึงออกไปด้านนอกและเข้าร่วมกับสำนักหลายแห่ง เรื่องนี้เป็นที่แข็งแกร่งสุดของสำนักละทิ้งอมตะสำหรับสงครามครั้งนี้ ดวงจันทร์ตอนนี้สงบกว่าดาวเคราะห์ซูซาคุ เหลือเพียงอีก3 เดือน จะถึงวันแห่งโชคชะตา โจหรีไม่ได้พูดอะไรตลอดทั้งปี เวลาที่นางหลับเพิ่มมากขึ้น จนตอนนี้กิจวัตรประจำวันของนางคือการหลับ เจ้าขาวน้อยยังอยู่ข้างๆ ความโศกเศร้าของมันเพิ่มขึ้นในแต่ละวัน ส่วนเจ้าม่วงน้อยที่ไม่เข้าใจอะไร มันจึงนอนอยู่และมองโจหรีกับเจ้าขาวน้อยด้วยความงง สัมผัสวิญญาณของวังหลิน จับจ้องไปยังโจหรีเพื่อจับตาดูวิญญาณของหลีมู่หวาน เขายังทำให้สภาพร่างกายอยู่ในช่วงดีสุด เพื่อสามารถต่อกรกับผู้ส่งสารแห่งสวรรค์ได้ทุกเมื่อ ร่างหลักของเขาทำสิ่งเดียวกัน อยู่ในแก่นหลอมละลาย ส่วนลึกของดวงจันทร์ เขาไม่ยอมให้ตัวเองพ่ายแพ้จากการต่อสู้ครั้งนี้ กับผู้ส่งสารแห่งสวรรค์ ขณะที่โจหลีกำลังหลับ บางครั้งนางก็ละเมอ ท่านลุงข้ากลัว แต่คำนี้เริ่มทีน้อยลง ส่วนใหญ่นางพึมพำอะไรสักอย่าง ตอนที่นางพูดอะไรแบบนี้ น้ำตาจะไหล โจหลีเติบโตจนมีอายุ 19 ปี แม้นางจะไม่ได้งดงามมากนัก แต่ว่านางมีความรู้สึกแห่งความไร้เดียงสาและใส่ซื่อ โจหลีใช้เวลาเดือนสุดท้ายทั้งเดือนเพื่อหลับไหล นางไม่ตื่นขึ้นมาเลยตลอดทั้งเดือน วิญญาณหลีมู่หวานก็เริ่มกลืนกินนาง เจ้าขาวน้อยและเจ้าม่วงน้อย ถูกหวังหลินผนึกห่างออกไป เพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันรบกวนการตื่นของหลีมู่หวาน หวังหลินอยู่ข้างกายโจหลี หัวใจเขารู้สึกเจ็บปวด ขณะมองเด็กน้อยเบื้องหน้า ท่านลุง ท่านเป็นใคร ท่านลุง ขอบคุณที่ช่วยข้าไว้ ท่านลุง ท่านสัญญาจะจับเสือตัวใหญ่ให้ข้า ท่านลุง ข้ากลัว ท่านเอาคนตัวเล็กในร่างข้าออกไปได้ไหม ความทรงจำของโจหลีไหลผ่านในใจ หวังหลินเองก็ถอนหายใจ เวลาผ่านไปเชื่องช้า เดือนสุดท้ายค่อยๆสิ้นสุด ในวันสุดท้ายก็มาถึง หวังหลินรู้สึกได้ว่าวิญญาณของหลีมู่หวานได้ตื่นขึ้น ตอนนี้นางกำลังกลืนกินวิญญาณของโจหลี เมฆหมอกสีดำเนี่ยเริ่มปรากฏ พวกมันเริ่มรวมตัวกัน ภายในก้อนเมฆมีดวงตาคู่หนึ่ง วังหลินคุ้นเคยกับดวงตาคู่นี้ ผู้ส่งสารแห่งสวรรค์จากเมื่อ 19 ปีก่อนได้ลงมาอีกครั้ง สายตาของมันกวาดผ่านวังหลินและมองโจหลีดวงตาคู่นั้นเรืองแสงพอก็ยื่นมือขนาดยักษ์ออกมาวังหลินเองกระโดดขึ้นไปโดยไม่ลังเลชี้ไปที่มือยักษ์ข้างนั้น ม้วนคัมภีร์แห่งชีวิตและความตายปรากฏ ไปซะ ควันสีเทาหลายเส้นออกมาจากม้วนคัมภีร์ รวบรวมกันเบื้องหน้าวังหลินแขนยักษ์ของผู้ส่งสารแห่งสวรรค์กดลงมาถึงปะทะเข้ากับควันสีเทาเสียงดังกึกก้องสะเทือนไปทั่ว ควันสีเทาถูกผลักออกไปดวงตาของวังหลินแปรเปลี่ยนเป็นเยือกเย็นส่งข้อความออกมาทางความคิดพื้นดินเริ่มแตกแล้วร่างหลักพุ่งออกมาจากพื้นตามหลังแขนยักษ์และชกเข้าใส่อย่างจังเสียงดังสะเทือนฟ้าดินท้องฟ้าแยกออกพื้นดินแตกกระจายแขนที่กำลังถดถอยถูกกำปั้นของร่างหลักซัดจนแตกกระจาย ดวงตาวังหลินเปล่งประกายครั้งนี้เจ้าจะไม่สามารถนำวิญญาณของหลีมู่หวานไปจากข้าได้ ดวงตาในเมฆหมอกไม่เปลี่ยนไปคราวนี้แขนสองข้าง ก็พันเนี่ยกดลงมาสายฟ้าสีแดงประทุขึ้นทั่วแขนสองข้างนั้น ดวงตาวังหลินแปรเปลี่ยนครั้งนี้ผู้ส่งสารแห่งสวรรค์ดูเหมือนจะเตรียมพร้อมมาเช่นกัน แขนทั้งสองข้างเข้ามาถึงอย่างรวดเร็วหนึ่งข้างยื่นหาวังหลินอีกข้างยื่นหาร่างหลักเขา ร่างหลักนั้นคำรามก่อนจะกลายเป็นยักษ์ดวงดาวสีม่วงสามดวงปรากฏบนหน้าผาก คลื่นกระแทกอันน่ากลัวนั้นกระจายออกไปร่างหลักกระเด็นกลับไป จากนั้นกระแทกเข้ากับภูเขาลูกหนึ่ง ภูเขาถึงกับถูกทำลาย มือยักษ์ข้างนั้นถูกกระดอนกลับไปแต่คราวนี้ไม่ได้แตกกระจาย ส่วนวังหลินร่างอวตารเมื่อแขนข้างนั้นมาถึง ฝ่ามือก็สร้างผนึกชี้ไปที่แขนยักษ์ม้วนคัมภีร์แห่งชีวิตและความตาย ก็ปิดลง และเคลื่อนที่มาข้างหน้าเพื่อปกป้องเขามือยักษ์คว้าม้วนคัมภีร์ไว้มันหยุดกึกชั่วครู่กำลังจะเก็บม้วนคัมภีร์กลับคืน ตัววังหลินกลับพูดว่าสั่น ม้วนคัมภีร์ก็ถูกเขย่ารุนแรงควันสีเทาจำนวนมากลอยออกมา ดังออกมาจากแขนในท้ายสุดแขนยักษ์นั้นต้องปล่อยม้วนคัมภีร์และถอยออกมาดวงตาคู่นั้นมองโจหลียังโหดเหี้ยมซึ่งตอนนี้อยู่เบื้องหลังวังหลินแขนยักษ์คู่นั้นฉีกกระชากก้อนเมฆและเผยเห็นใบหน้ายักษ์ตนหนึ่ง ใบหน้าดูธรรมดามากเมื่อมองมันก็รู้สึกเคารพนับถือ ใบหน้านี้อาจแสดงถึงตัวตนแห่งสวรรค์ก็เป็นได้มันจ้องวังหลินอย่างเยือกเย็นและอ้าปากแสงสีเทาก็ลอยออกมากลายเป็นกงล้อขณะกงล้อปรากฏ ท้องฟ้าก็ปันเปลี่ยนสี พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือน รอยร้าวนับไม่ถ้วนเริ่มกระจายออกมาจากจุดที่มีวังหลินอยู่ยังศูนย์กลางและพริบตาเดียวพื้นดินภายในรัศมี500 หลีก็เริ่มแตกกระจายรอยแยกอากาศนับไม่ถ้วนปรากฏรอยแยกเหล่านี้เชื่อมต่อเข้าด้วยกันราวกับท้องฟ้ากำลังร่วงหล่นลงมาใบหน้าวังหลินบิดเบี้ยวเพียงแค่คิดร่างหลักก็มาถึงและรวมเข้าด้วยกันวังหลินตัวจริงปรากฏขึ้น ใบหน้ายักษ์ไม่ได้มองวังหลินมันขยับแขนเข้าหากงล้อแล้วสัมผัสมันเสียงลึกลับออกมาจากกงล้อ ทั้งพื้นที่ดูเหมือนจะล้อมรอบด้วยพลังอันแข็งแกร่ง สีหน้าวังลินเปลี่ยนไป เขาคุ้นเคยกับพลังอำนาจนี้ มันเป็นพลังของวัฏจักรการเกิดใหม่ ขณะร่างกายขยับ พลังแห่งการเกิดใหม่ลายล้อมทั้งหมด ก็พันรวบรวมเข้าด้วยกัน และตกมาที่วังลิน ซึ่งพลังแห่งวัฏจักรแห่งการเวลาเกิดใหม่นี้ ดูเหมือนจะสร้างเป็นคุก และวังลินก็ถูกขังอยู่ข้างใน เขาไม่อาจขยับร่างกายได้ เขาไม่สามารถขยับได้แม้แต่นิ้วเดียว แขนยักษ์จัดการเรื่องกงล้อ มันเคลื่อนลงมาเป้าหมายคือโจหลี วังลินไม่สามารถขยับได้ ไม่นะ เขาตากตำอย่างหนักมา19 ปี เพียงเพื่อช่วงเวลานี้ แต่ในตอนนี้เขาเพียงได้แต่เฝ้าดูแขนยักษ์กำลังเอาวิญญาณของหลีมู่หวานจากไป